พิษณุโลกชื่นชมหมอแป้ง นายแพทย์ชำนาญการบรรจุโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสมอแข หวังยกระดับสุขภาพชุมชน อบต.สมอแขเดินหน้าบรรจุแพทย์หญิงชลิตาเตียวตระกูล หรือหมอแป้ง นายแพทย์ชำนาญการลงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบลสมอแข ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ย้ายมาสังกัดอบต.ภายใต้แนวคิดการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน มาก่อนงานซ่อมสร้างสาธารณูปโภค เมื่อชีวิตคนรอไม่ได้ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 13 สิงหาคม 68 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสมอแข อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ได้มีตำแหน่งนายแพทย์ชำนาญการมาบรรจุในพื้นที่ ซึ่งในจังหวัดพิษณุโลก ตำแหน่งนายแพทย์ชำนาญการในรพ.สต.มีเพียง 2 พื้นที่เท่านั้นในจังหวัดพิษณุโลก คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสมอแข อำเภอเมือง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวงฆ้อง อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก เป็นหนึ่งใน 8,500 รพ.สต.ในประเทศ ที่มีหมอชำนาญการบรรจุอย่างเป็นทางการ ถือเป็นมิติใหม่สาธารณสุขชุมชน ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่รพ.สต.สมอแข ตำบลสมอแข อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก เป็นวันทำงานปกติ พบประชาชนที่มาหาหมอ ซึ่งมีตั้งแต่ผู้สูงอายุ แม่และเด็ก หรือแม้แต่หนุ่มสาว ซึ่งเราได้พบกับแพทย์หญิงชลิตาเตียวตระกูล หรือหมอแป้ง ตำแหน่งนายแพทย์ชำนาญการประจำรพ.สต.สมอแข ซึ่งกำลังตรวจโรคอยู่ห้องตรวจ แพทย์หญิงชลิตาหรือหมอแป้งเล่าให้ฟังว่า ตนเป็นหมอประจำโรงพยาบาลชุมชนอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์จนได้ทำเรื่องขอย้ายกลับมาที่บ้านที่จังหวัดพิษณุโลก เป็นงานที่ตรงกับสายที่เราอยากจะทำก็คืองานเวชศาสตร์ครอบครัว หรือหมอชุมชน ซึ่งโดยส่วนตัวหมอชำนาญการด้านเวชศาสตร์ครอบครัว การลงพื้นที่เพื่อพบปะผู้ป่วย เป็นการทำงานเชิงลึกใกล้ชิด ในลักษณะเยี่ยมบ้านทำให้เรารู้ปัญหาของคนไข้ได้อย่างแท้จริง และมีโอกาสในการเยียวยารักษาแก้ไข ให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ เพราะสุดท้ายถ้าการทำงานเชิงรุก มีหมอมีเครือข่ายสหวิชาชีพเข้าไปทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ ก็อาจจะลดภาระของโรงพยาบาลได้มาก
เป็นโอกาสดีที่แบบได้ย้ายกลับมาที่บ้าน แล้วก็เป็นงานที่ตรงกับที่เราตั้งใจอยากจะมาทำเนี่ยค่ะ ก็คืออนามัยเนี่ย คุณหมอที่มาจากส่วนกลางเนี่ยค่ะ ก็คือจะมาได้แค่อาทิตย์ละวัน อาทิตย์ละวัน ซึ่งคนไข้เนี่ยมีทุกวัน ถ้าเรามาอยู่ตรงนี้ค่ะ ทุกวันเนี้ย คนไข้ก็มีโอกาสได้เจอเราทุกวัน ไม่เลือกเวลา ไม่เลือกวันเงี้ยค่ะ ที่โรงพยาบาล เราเน้นตั้งรับ ใช่ไหมคะ คนไข้เจ็บป่วยก็เดินมาหาเรา แต่ว่าที่ ออกมาชุมชนเนี้ยค่ะ เราจะเน้นเป็นเชิงรุกมากกว่า แล้วก็ใกล้ชิดคนไข้มากกว่า อยู่ในโรงพยาบาลก็ใกล้ชิดเหมือนกัน แต่มันจะเป็นแบบ อาจจะด้วยจำกัดด้วยเวลาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เราอาจจะแบบไม่ได้ค้นลึก ไปถึงปัญหาจริงๆของคนไข้อย่างเงี้ยค่ะ แต่การออกมาที่อนามัยหรือการเยี่ยมบ้านอย่างเงี้ย เราอาจจะได้รู้ปัญหาที่แท้จริงของคนไข้อย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนมีเวลาคุยกับคนไข้มากขึ้นค่ะ ถ้าเราไปในชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ เข้าถึงหรือว่ามีโครงการหรือทำอะไรอย่างเงี้ย คนไข้ก็อาจจะไม่ต้องมาถึงโรงพยาบาลก็ได้ ใช่ค่ะ เวชศาสตร์ครอบครัวก็คือ อาจจะอยู่ในโรงพยาบาลก็ได้ หรือว่ามาอยู่อนามัยก็ได้ เพราะว่าเราก็ทำหน้าที่ของเราเหมือนกัน ก็คือตรวจคนไข้ออกไปให้บริการเชิงรุกเงี้ยค่ะ ออกเยี่ยมบ้านเงี้ยค่ะ คืออยู่ที่นี่เราก็ได้ทำหน้าที่ของเราเหมือนกัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ที่รพสต.ค่ะ ก็จะทำทั้งในเรื่องของการตรวจรักษา ก็คือตรวจรักษาโรคทั่วไป NCD ฉุกเฉินค่ะ แล้วก็มีในส่วนของงานเยี่ยมบ้าน งานส่งเสริมป้องกัน อย่างเช่นถ้าแบบมีโครงการคัดกรอง อย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างคัดกรองมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมมติกลุ่มเป็นกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าที่อบต.อย่างเงี้ยเขามีชมรมผู้สูงอายุอยู่แล้ว เราก็อาจจะไปเข้าร่วมให้ความรู้ว่าทำไม เขาถึงต้องคัดกรองมันสำคัญกับเขายังไงอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคนไข้ก็จะได้เห็นความสำคัญของการคัดกรองด้วยอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เป็นป้องกันเชิงรุกเงี้ยค่ะ ค้นหาเชิงรุก ใช่ พอเราเจอเราก็จะได้แนะนำให้เขาเข้าสู่ระบบการรักษา ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเขาไม่รู้ว่าเขาอะเป็นกลุ่มเสี่ยงนะ เขาก็จะไม่เข้ามาคัดกรองเงี้ยค่ะ
นั่นคือเป้าหมายหลักของเวชศาสตร์ครอบครัว ซึ่งเรารู้สึกว่างานของเราเป็นแบบนั้น ส่วนที่เลือกลงรพ.สต.สมอแขไม่ได้มีเรื่องอื่น นอกจากการได้มาทำงานกับชุมชน ได้อยู่ในพื้นที่จริงๆ ได้บุกงานพื้นที่อย่างมีความรู้เต็มที่ เราเป็นคนพิษณุโลก เป็นหมอเวชศาสตร์ครอบครัว ไม่ใช่หมอชำนาญด้านอื่น ๆ ที่ต้องทำในโรงพยาบาลหลัก ที่จริงอยากย้ายมานานแล้ว แต่ที่รพ.เดิมยังมีปัญหาหมอไม่พอ ก็ต้องช่วยเขาก่อน จนสถานการณ์คลี่คลาย ที่รพ.สต.เขาเปิดรับบรรจุตำแหน่งนายแพทย์ชำนาญการจึงได้ย้ายมา เพราะทางอบต.สมอแข ได้ให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตประชาชนเป็นหลัก จึงได้มีโอกาสเข้ามาทำงาน สำหรับภารกิจของนายแพทย์ชำนาญการรพ.สต.สมอแข ที่ตรวจรักษาโรคทั่วไป NCD เคสฉุกเฉิน งานเยี่ยมบ้าน งานป้องกันคัดกรองมะเร็ง ให้ความรู้ทั้งการป้องกันและการปรับพฤติกรรม การใช้ชีวิตสำหรับผู้ป่วยมะเร็ง โดยร่วมงานกับโรงเรียนผู้สูงอายุอบต.สมอแข ซึ่งเขามีการรวมตัวของผู้สูงอายุอยู่แล้ว เป็นงานป้องกันเชิงรุก เพื่อค้นหากลุ่มเสี่ยงต่างๆ ซึ่งควรจะทำให้มากที่สุด แม้จะเป็นหมอในรพสต.1 ใน 2 แห่งที่มีในจังหวัดพิษณุโลก แต่ตำแหน่งนายแพทย์ของรพสต.แห่งนี้ ถือเป็นยุทธศาสตร์งานสุขภาพระดับชุมชน ซึ่งจะเป็นที่พึ่งของประชาชนในท้องถิ่น
เออ คล้ายๆ เขาใจดีแล้วก็สะดวกสะดวกเพราะบ้านอยู่ใกล้ ค่ะลดค่าใช้จ่ายเยอะแยะเลย
ก็ดีครับมันใกล้ไม่ต้องการสะดวกสบายก็ดีมาก ไม่ต้องขับรถไปในตลาดก็โอ้โหแต่เวลาเยอะครับ มาที่นี่ก็ สะดวกสบาย ไวครับ หาหมอตรงโรงพยาบาลก็ต้องเสียเวลา วิ่งรถไปโอ้โหเป็นวันนะครับ วันนึงแหละถ้าไปโรงพยาบาลนะครับถ้าหมอนัดนะ
ซึ่งเป็นพื้นที่นำร่องในประเทศจากจำนวนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 8,500 แห่งในประเทศ และถ้าหากสามารถส่งหมอลงในรพสต.ให้บริการได้เพิ่มมากขึ้น ก็อาจลดภาระของโรงพยาบาลหลักได้ในที่สุด